สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาทำกระท่อมเล็กๆนะครับ โดยใช้วัสดุที่เหลือใช้นะครับจากบ้านนะครับก็คือฐานของที่รอง น้ำนะครับเนี่ยที่อยู่ข้างผมตรงนี้นะฮะเพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับถังเปราะหมดแล้วนะครับ ก็เลยจะเอาตัวนี้นะครับมาทำเป็นกระท่อมนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีนะครับสว่านนะครับมีวงเดือนนะครับ แล้วก็มีหัวน็อตนะครับ เราจะใช้หัวน็อตในการเจาะนะครับ หัวน็อตนะครับ แล้วก็ไม้นะครับไม้นะครับไม้นะครับ แล้วก็มี ยาคานะครับที่เราสานซื้อแบบสานไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเราจะพาทุกท่านไปชมนะครับ ว่ามีขั้นตอนวิธีการทำยังไงครับ เชิญครับ ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ได้ปูหญ้าคาแล้วครับเนี่ย ข้างบนฮะเนี่ยนะครับ ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ เมื่อกี้ติดขัดหน่อยครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำนะครับ ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่ายังขาดอยู่อีกหกแผ่นนะครับ เนี่ย หกแผ่นนะครับ นี่ฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ด้านล่างก็จะเป็นไม้ไว้ปูพื้นนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นการสร้างกระท่อมแบบง่ายๆ นะครับ ของสวนใจสั่งมาของเรานะครับ นี่เอาไปปรับใช้อยู่ที่สวนของตัวเองก็ได้นะเนี่ยนะครับ ก็ใช้เวลาครึ่งวันครับ ประมาณครึ่งวัน ก็ขาดอีกสอง สาม สี่ หนึ่ง สอง หกครับ อีกหกนะฮะ ตรงนี้นะครับ หญ้าคานะครับ ปัญหาติดขัดก็ไม่มีเท่าไหร่นะครับ ก็งานก็เดินได้สะดวกอยู่นะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ โอเคนะครับ ในวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากสวนใจสั่งมาในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ นี่เรียบร้อย